สวัสดีครับ พบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ จะพากลับมาพบกับทีวีแมกกาซีนอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับทีวีแมกกาซีนนะครับ แสงไฟสลัวๆนี้ผมเปิดตอนกลางคืนนะครับ อาจจะสะท้อนเหมือนฉบับที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นฉบับที่ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ หน้าปกของเราก็ยังอยู่กับ StreetFighter เหมือนเดิมครับ ซึ่งฉบับนี้มีความพิเศษนะครับ ถ้าใครซื้อต้องเก็บ อย่างน้อยสองเล่มนะครับ ในฉบับนี้ใครเก็บสะสมอยู่จริงเพราะว่าหน้าปกนี้ครับไม่เหมือนกันนะครับ มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับนี่เห็นไหมครับให้เห็นถึงความต่างนะครับ มีสีฟ้านะครับ แต่จุดอื่นเหมือนกันหมดแตกต่างกันตรงตัวละครหน้าปกนะครับอ่าน่าจะเป็นริวกับชุนลีนะครับเดี๋ยวของผู้หญิง ซึ่งฉบับนี้เราก็ยังอยู่กับ StreetFighter เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดู ในตัวเล่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่การเสียเวลา นะครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับขออนุญาต นะครับ นี่ครับ อ่าข้างหลังก็ยังเป็นช้างน้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับข้างในนะครับนี่หน้าปกผู้ชายนะครับแตกต่างแค่หน้าปกนะครับสองเล่มนี้ แล้วก็สันปกตรงนี้นะครับจะมีรูปตัวละครอยู่ที่แตกต่างกันนะครับฉบับที่สามร้อยแปดสิบสองมาดูหน้าปกกันครับนี่ครับแนะนำเกี่ยวกับกันดั้มนะใช่ป่ะฮะนิเมะซูเปอร์โรบอทนะครับกันดั้มนี่เป็นกันดั้มเรื่องใหม่นี่ครับแล้วก็นี่ครับการ์ดสตรีทไฟเตอร์นะครับซึ่งผมได้เปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงให้ดูนะครับการ์ดสตรีทไฟเตอร์ True ของ Animate ในตำนานนะครับกลับมาแล้วครับแล้วก็เล่มนี้นะครับสุ่ม promo การ์ดเลเซอร์หนึ่งใบนะครับซึ่งมีลายเลเซอร์หนึ่งแบบ นะครับส่วนเอ้ยมีลายขออภัยมีลายเลเซอร์สามแบบนะครับหนึ่งแบบก็เป็นลายเลเซอร์ทั่วไปแล้วก็อีกหนึ่งแบบเป็นลายเลเซอร์ที่มีลายเซ็นท่านประธานสามสิบใบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแบบนะครับเป็นลายเลเซอร์ที่เป็นรุ่นทดลองหลุดมาไม่เกินสิบใบนะครับในเพจทีวีซีได้แจ้งไว้นะครับแล้วก็ยังพูดถึงสติกเกอร์อุลตร้าแมนเหมือนเดิมนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับ นะครับหน่อยนะ ได้ดูง่ายขึ้นนะครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ โปสเตอร์ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะเป็นโปสเตอร์ฝั่งผู้หญิงนะครับแล้วก็อ่าเอามีสองฝั่งเลยครับเหมือนกันนะครับทั้งนี้ได้ทั้งสองรูปนะครับใครต้องอย่างน้อยต้องเก็บสองเล่มนะเพื่อ สะสมโปสเตอร์นะครับ นี่ครับนี่ครับ StreetFighter นะครับ Character Profile นะครับนี่ครับ พูดถึงเกม Street Fighter Two นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวละครนะครับโปรไฟล์ต่างๆนะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับต่อไปก็เป็น Mask Rider ก็ชาอีกแล้วนะครับ Mask Rider เจ้าประจำนะครับ Mask Rider มาเจ็ดแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ก็ชาหรือว่าอ่านผิดละ นะครับนี่ครับ เป็นตัวละครผู้หญิง Mask Rider นะครับอัปเดตข้อมูลฉบับสามแปดสองประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็นี่ครับการ์ดโปรโมอันนี้เล่มผู้ชายนะครับจะแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับวันนี้มาไรเดอร์นะครับ วาราสอ่านี่ครับ เมะที่จะเข้าที่ผมนะเล่มที่เล่มที่แล้วน่าจะมีพูดถึงเหมือนกันนะครับ Mission โยซากุระ Family ปฏิบัติการ สายลับโยบ้านโยซากุระนะครับนี่ครับ เรื่องนี้ผมซื้อมังงะอ่านนะครับแนะนำใครชอบก็ไปตามอ่านกันได้นะครับ มังงะเป็นฉบับลิขสิทธิ์ของเนชั่นนะครับนี่ให้ดูภาพพระเอกของเรานะไทโยแล้วก็มุสุมินะครับนางเอกและพระเอกของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็คุณพี่จอมห่วงน้องนะครับนี่ครับ เรื่องนี้ครับ เมจิ เกนเคนไม่รู้จักครับเรื่องนี้เหมือนผมจะไม่ได้ตามนะครับ วินส์เบเกอร์เรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โห ใน ฟินิกขายดีอยู่นะครับเรื่องนี้นะครับเห็นดันออกมามากเลยครับแล้วก็นี่ครับ แนะนำอนิเมะใหม่เหมือนเดิมนะ In Japan นะครับ ก็จะมีชีวิตแบบ slow life ของหนุ่มถูกส่งไปเกิดใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เรื่อง อันนี้ครับอันนี้แนะนำอยู่นะครับอันนี้ดัน ดันดาดันนะครับเรื่องตำนานตามหากระปู่ครับดันดาดันนี่ครับเผื่อใครสนใจมังงะก็ของสยามอินเตอร์ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดังนะครับ ก็นี่ครับ ดาทาดาจิมะ โอรินะครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิทุกคนรู้จักอยู่แล้วดังอยู่แล้วนะครับ นะครับนี่ครับอ่าแล้วก็อัปเดตข่าวการ์ดสะสม Street Fighter ในตำนานนะครับก็จะบอกว่านี่ครับ การ์ดระดับสูงสุดนะครับเปิดตัวการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็การ์ด ยู อาร์ ซึ่งเป็นการ์ด ultra rare ระดับสูงสุดสามแบบนะครับนี่ครับ อ่า เปิดตัวการ์ด Street Fighter ครับเดี๋ยวไปตามดูได้คลิปเปิดการ์ด Street Fighter นะครับผมลงไว้แล้วนะครับแล้วก็เผยโฉมการ์ดโปรโมนะครับศูนย์เจ็ดนะครับของฉบับนี้นะครับมีตั้งแต่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับนี่ฉบับต่อไปก็จะมีแถมต่อนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อกันต่อนะครับจาก นี่ครับแล้วก็ พูดถึงนี่ครับกันดั้มครับหุ่นไม่ใช่กันดั้มหรอกครับต้องเรียกหุ่นใหม่นะครับผมชอบเรียกว่ากันดั้มนะครับนี่ครับหุ่นใหม่ เปิดเผยให้ดูนะครับในเนื้อเรื่องแล้วก็ยังโปรโมทของอนิเมะอนิเมะเหมือนเดิม Animate Group นะครับยังซื้อกันได้นะครับยังมีให้ซื้ออยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับ อี พี เก้า ขนมแถมยุค ไพเรตแอบทะเลคาริเบียนกลุ่มแม่น้ำหูหูตันโจนะครับ นี่ขนมเก่านะครับนี่ เนี่ยอยากอยากได้ตัวนี้มากเลยครับการ์ดดราก้อนบอลนะครับหา หาไม่ได้นะครับต้องซื้อมือสองแพงมากนะครับ ครับนี่ครับกันดั้มก็มีนะครับการ์ดสมัยก่อน StreetFighter แนะนำ กันไปนะครับนี่ครับ นี่พูดถึงเกมนะครับเกมเก่านะครับนิตยสารเกมอ่ะแล้วก็แนะนำหนังที่จะเข้ามากังฟูแพนด้าสี่ เมเดเวฟก็ซิล่าคองนะครับ The Fire Gate นินจาฮัตโตรินี่ครับกลับมาแล้วเปิดตัวนินจาฮัตโตริด้วยนะครับ Final Fantasy นี่พูดถึงเกมนะครับ ใครสาวกเกมก็อ่านได้เหมือนเดิมนะครับอัปเดตข่าวแล้วก็นี่ครับ อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี ก็มานะครับนี่แล้วก็ สาวน้อยปรุงยาพูดถึงเกมที่ จะเข้านะพร้อมผจญภัยนะครับเกมใหม่นะครับ เกมดังในอดีตนะเกมพิซซ่าในอดีตนะนี่ครับ อ่าชุมนุมคนรัก Star Wars นะครับอัปเดตแล้วก็นี่อัปเดตของเล่นใหม่ของอุลตร้าแมนนะฉบับที่แล้วเป็นไคจูครับโอ้นี่เป็นอุลตร้าแมนนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับผมซื้อมาสิบเล่มเดี๋ยว ผมขอไปแกะการ์ดแล้วมาเรามาเปิดการ์ดกันนะครับ อ่านะครับหลังจากแกะครบทั้งหมดสิบเล่มนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นการ์ดลายเซ็นท่านประธานกันนะครับแล้วก็ลุ้นการ์ด rare ที่เขาบอกว่าผลิตแบบอีกหนึ่งแบบลายเลเซอร์อีกหนึ่งแบบที่มีไม่ถึงสิบใบนะครับ นี่ครับ แถวล่างนี่เป็นของผู้หญิงนะครับย้ำอีกครั้งเล่มผู้หญิงแถวบนเล่มผู้ชายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะสำลิดผลหรือไม่ อ่าด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่นี่ครับเลเซอร์ปกติที่ผมบอกแบบที่หนึ่งก็คือมีทั่วไปนะครับนี่ ประกาศโปรโม number ศูนย์เจ็ดนะครับสวยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนะครับ ลุ้นลายเซ็นท่านประธานนะครับ ถ้าเห็นว่าวิบวับมันออกมา คนละลายก็กรี๊ดได้เลยครับมีโอกาสเป็นการ์ดอะไรแน่นอนนะฮะ ดูที่เลเซอร์นะครับ นะครับโอ้เลเซอร์แบบเดียวกันครับ อ่าแบบเดียวครับปั๊มทองนะครับข้างล่างผมลืมบอกนะครับข้างล่างปั๊มทองนะครับ ดูครับว่าสิบเล่มเราจะมีรุ้นกับเขาหรือไม่นะครับ เอาผู้หญิงก่อนเลยนะครับ ชุลีนะฮะ เหมือนกันแย่ครับ ไปต่อเลยครับถ้าอะไร แบบเดียวกันนะครับ ดวงเปิดการ์ดไม่ค่อยมีอยู่แล้วแต่เราซื้อมาเพื่อความสนุกสนานของตัวเองนะครับ เหมือนกันครับนี่ครับ ไปต่อครับ เล่มผู้หญิงเล่มสุดท้ายนะครับ อืมเหมือนกันครับ อ่าผู้ชายบ้างครับ คิวเล่นผู้ชายครับผู้หญิงไม่สำลิดผลนะครับ สักวันการ์ดแรมันต้องมาหาเราครับท่องไว้ เหมือนกันครับ ท่องไว้ว่าสักวันการ์ดแรมันจะมาหาเราครับ เดี๋ยวปีนี้จะมีการ์ดแรหาบ้างไหมครับจะทำช่องมานานอ่ะยังเหมือนเดิมอยู่ครับ โอ้โห เหลือสามใบครับ ยังแอบหวังอยู่นะครับยังแอบหวังอยู่ ส่วนใครไม่หวังก็ช่างมันนะครับ เรายังหวังอยู่นะครับอ๋อตัดขาด เหมือนกันครับ โอ้โห สองใบสุดท้าย อ่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับเล่มสุดท้าย ไม่น่ารอดเกลือนะครับติดเล่มไม่เป็นไรครับ ถือว่าสนุกสนานได้กันไปนะครับ อือหือจบเลยครับเหมือนกันครับ เลเซอร์แบบเดียวกันหมดเลยครับโอ้โหไม่รอดนะครับตอนแรกเห็นวิบวับไม่ขึ้นก็ตกใจครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ผม KuhakuPT ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามนิตยสารทีวีแมกกาซีนด้วยนะครับอ่าก็ยอดวิวก็โอเคอยู่นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับถ้าชอบกดถูกใจกด subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับไปครับสวัสดีครับ